โดนเธอมองจับตาตลอดเวลาว่าฉันจะทำอะไรเหมือนเป็นผู้ชายเจ้าชู้ ช้ำเหลืองนั้นเพลอไปมองผู้หญิงบางคนผู้ชายทุกคนไม่ได้ตั้งใจแค่หัวใจมันเผลอ พยายามจะคุยกับเธอให้เธอเข้าใจว่าทำไมผู้ชายชอบดูชอบมองผู้หญิง ธรรมดาจะมองไปเจอคนสวยเหมือนเธอฉันนั้นก็คงไม่อาจห้ามใจแค่เพียงอยากรู้ รู้รักเธอแค่ไหน แต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอม รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เก็บเรื่องที่อยากจะบอกไม่ได้สู้ได้เป็นใจก็โอเคทำไมเข้าใจมันเดินเซ่ผมงงและลังเลทำไมเข้าใจมันนอกต้องอารมณ์ DARK แค่อยากให้จำที่มองสาวๆเสียทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำเป็นการเป็นที่ทุกคนต้องเป็นต้องเผลอกันทำไมเข้าใจต้องเขตทุกคนในใจก็ไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกไปแค่ผมไม่เคยจะบอก ทำใจต้องโดนระแวงอยู่เป็นประจำยังไม่ทันได้ทำอะไรพลาดไปก็โดนเธอตอกทุกที บางคืนบางวันไม่เป็นอันทำอะไรเพราะกังวลเธอไม่ไว้ใจ อะไรไม่รู้ รู้รักเธอแค่ไหน แต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอม รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เก็บเล็กแค่อยากจะบอกไม่ได้สู้ได้เด็กเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจมันเดินเซ่บวมมึงงงและโลเล่แต่จะซักให้ของเขารม DARK พี่อยากให้จำที่มอสาวๆเส้นที่กันที่เกิดที่ผมทำเป็นการเป็นที่ไม่ใช่ที่ก็ต้องเป็นต้องเผลอกันถ้ามันกินไม่ควรที่แท้คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกพี่แค่ผมไม่เคยจะบอก รู้รักเธอแค่ไหน เธอไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอมรู้สึกอึดอัดใจ ยังระบายให้เธอได้รู้ เฮ้ one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกี่ยวเรื่องก็อยากจะบอกไม่ได้สู้เรื่องก็ใจก็โอเคทำไมกูใจกูโดนเสื้อมึงงงไปแต่แต่ข้าวเริ่มดีเออาเคพี่ยังไอ้จำที่ผมสาวเสียทุกคนทุกคราวที่ผมทำก็เป็นเวรที่ผู้ชายทุกคนต้องเป็นแผลกันถ้าไม่ได้ตะเกียกตะกุนที่ใจคงไม่บอกสื่อสารไปหรอกไม่แค่ผมไม่แค่จะบ้านยืดตรีไม่ได้เป็นคนที่เกเรที่อย่างที่บอกไม่ได้ชูแต่เข้าใจก็โอเคแต่ไม่เข้าใจว่าเธอเสียผมงงเลยเลยแต่ต่อข้าวเริ่มดีเออาเคเพียงอยากให้จำที่มอสาวสวยทุกคนทุกคราวที่ผมทำเป็นการเป็นเวรที่ผู้ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่ได้ตะเกียกตะกุนที่ใจคงไม่บอกสื่อสารไปหรอกไม่แค่ผมไม่เคยจะบอก